ก่อนอื่นขอสวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะช่วงนี้เราต้องสวัสดีปีใหม่กันไปเรื่อยๆจนกว่าจะเลยปีใหม่นะจ๊ะ ฝากถึงไอ้พวยนะคะ เมื่อไรมึงจะคุยมา อธิบายให้นะแต่เข้าใจว่าทำไมมึงไม่รีบไปหาหลานแต่มึงเลือกที่จะไปหาปลาเผาแดกนะฮะ แล้วก็ฟันปลอมมึงอะเมื่อไหร่จะคืนหมอปลานี่ก็จะปีใหม่แล้ว เห็นรวยนักรวยนะก็ฟันปลอมไปคืนหมอปลาด้วย นี่ FC เขาทวงมานะ ฟันปลอมเขาทำให้ก็ไปคืนเขาในเมื่อเกลียดเขาแล้วก็ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ของเขาเข้าใจยัง ฮะไอ้แท้ แม่ โอ้ยซื้อแหวนซื้ออะไรให้พ่อให้แม่อันนั้นมันก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะแถนะมึงให้พ่อให้แม่มึงนะ แต่อย่าโอ้อวดได้ไหมจ๊ะ ถ้าเป็นยกนิ้วโอ้ยโอ้ยเหลี่ยมตา โอ้ยใส่เกือบทุกนิ้วกูว่าไอ้เจาะหำแขวนแหวนอีกวงได้ไหม คันบ่มีมองแขวนก็เจาะหำเจาะหูให้พ่อซะ ได้แขวนแหวนน่ะนะโอ้ยกูเห็นไอ้เหลืองอลามไปหมดเลย นะส่วนอีเธอก็ ให้แต่พ่อผัวแม่ผัวทำไมมึงไม่คิดจะให้แม่มึงมั่ง ฮะ ยายกูศูนย์เด้อ คันกูศูนย์ขึ้นมากูสิเลียไร FC ซื้อทองให้คุณแม่ยายสมควรเด้ มึงเมื่อไหร่มึงจะซื้อทองซื้อแหวนให้เหมือนพ่อผัวน่ะมึงให้ไปสิมึงจะโกรธจะเคืองนะแต่มึงก็ไม่ควรไปโกรธคุณยายสมควรนะควรจะให้แม่มั่ง วงสองวงก็ยังดีเห็นพ่อผัวนี่อวดโอ้ยกูแนมเข้าไปกูแนมเหลี่ยมตาเหลี่ยมตากูเหลี่ยมตาแหวนพ่อผัวมึงน่ะ นี่ที่พูดนี่กูไม่ได้อิจฉานะจ๊ะแต่กูรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเข้าใจยัง เราจะให้พ่อผัวทั้งหมดก็ได้แต่ว่าพ่อแม่เราต้องไม่มีแล้วแต่นะวันนี้พ่อแม่ของเถือกยังอยู่ทำไมเถือกไม่เลือกที่จะให้คุณยายบ้าง ฮะ ไม่สงสารเหรอโอ้ยไอ้ฝั่งโน้นก็เหลือเกินพอได้แหวนมาก็โอ้อวดกันเกือบตาย เห็นแม่ของไอ้แถก็ใส่ว่าแม่นอันโซ่สร้าง นึกว่าใส่โซ่ <laughs> นะ ให้ไอ้แถมึงมาอธิบายนะแต่ด้วยกูเห็นนะแต่ไลฟ์ทุกครั้งก็จะคุยเรื่องไอ้ หลานเฮีย ทำไมมึงไม่มาบอกนะแต่ทำไมมึงไม่อธิบายว่าทำไมมึงไม่ไปหาหลานก่อนค่อยมาหาปลาเผาแดก มึงไปอธิบายด้วย พวกกูนี่รอฟังเรื่องใหม่อยู่ เรื่องที่มึงเอากล้องไปถ่ายรูปน่ะ แล้วนะแต่บอกว่าเอาข้อมูลลงในคอมหมดแล้ว พวกกูรอเรื่องนั้นตอนเนี้ย บอกแล้วกูรอฟังเรื่องหนุมานเหินหาวลิงกินน้ำค้างถ้าที่มึงสลืมกึมกับใครต่อใครน่ะ ฮะแถมึงเรียกมาอธิบายนะแต่ด้วยกูอยากฟังเรื่องอื่น บางคนบอกว่าทำไมนะแต่พูดแต่เรื่องเดิมๆไม่ขึ้นเขาก็เรื่องไอ้หลานเฮียหลานหายก็จำเป็นต้องพูดเรื่องเก่าเพราะเขาถามไอ้แถแล้วแต่แถไม่มีคำอธิบาย นะ แถต้องมีคำอธิบายด้วยว่าทำไมมึงจึงไปแดกข้าวก่อนที่จะไปหาหลานนาแต่เขาก็ไปหาหลานขับรถ108 109จนว่าหนูสิซักตายในรถนาแต่เกือบต้องจ่ายค่าผ่านทางเพราะขับรถเกินกฎหมายกำหนด มึงยังมีอารมณ์ไปแดกปลาเผาไปแดกลูกตาลเมื่อไรมึงจะมาอธิบายสักที กูรอฟังคำอธิบายของมึงอยู่นะไอ้แถนะ ทีนี้ มึงรบกวนมาอธิบายด้วยพวกกูจะได้ดูเรื่องจะฟังเรื่องกล้องน่ะที่มึงไปสลืมกึมถ่ายรูปกับคนโน้นคนนี้ตอนมึงสลืมกึมกันพวกกูรอเรื่องนี้อยู่นะรบกวนไปอธิบายนะแต่ด้วย อย่าแถเรื่องอื่นอย่าพูดเรื่องอื่น อย่าคิดว่านะแต่เมาแล้วขึ้นไลฟ์ไม่เกี่ยว อันนั้นคนละประเด็นอย่ามาโจมตีเขาเขาจะเมาไม่เมาแต่อย่างน้อยนะแต่ก็รักครอบครัวเขาออกมาปกป้องแม่เขา นะมึงต้องมองจุดนี้ด้วย เมามันเมาได้ทุกคนแหละถ้าคนเมาเขาจะไม่พูดแบบนั้น นะแต่พูดด้วยสติสัมปชัญญะ นะแต่น่ารักตะมุตะมิเห็นไหมทาแป้งน่ะไม่ใช่เหมือนมึงไอ้แถ วันๆแต่ก่อนได้ข่าวว่าสูงต่ำสูงต่ำ เอายานอนหลับให้ลูกกินแล้วก็ไปสูงต่ำสูงต่ำจนว่าสว่างแจ้ง จึงกลับเข้าบ้านแต่นะแต่เขานอนเฝ้าวัวเฝ้าควายเขาเขาไม่ได้ไปสูงต่ำสูงต่ำเหมือนมึงนะอย่ามาโจมตีเขาแม้ให้ FC ออกมาลุมว่านะแต่ก็ไปเล่นงานเขาในห้องไลน์น่ะ มึงอย่าคิดนะว่ากูไม่ดูกูดูทุกคลิป แต่เพียงแต่ว่ากูยังไม่ว่างพูดวันนี้กูจะมาพูด โต้ตอบมึงเรื่องที่พวกมึงไม่ยอมมาอธิบายวันที่หลานเฮีย เออ ให้รีบเข้ามาอธิบายด่วนๆเลย ปีใหม่แล้วอยากฟังเรื่องใหม่แล้วก็อยากจะดูเรื่องที่นะแต่จะแฉเรื่องต่อไป ถ้ามึงไม่มาอธิบายเรื่องหลานเฮียหรือว่า หลายๆเรื่องที่นะแต่ข้องใจที่มึงขึ้นไปซ่อมท่อประปานะ พวกกูก็ไม่ได้ฟังเรื่องใหม่สักที รบกวนมึงมาอธิบายนะแต่ด้วย ส่วนอีดากดำนะ ดากดำมันบอกว่าตอนนี้มันอยู่ต่างแดน ไม่สามารถที่จะมาไลฟ์สดได้ กูขอถามมึงหน่อยดากดำไอ้ต่างแดนของมึงอ่ะมันแดนไหน แดน6แดน7แดน8ฮะ มันแดนไหนวะ ดากดำ ถ้ามึงยังไม่ได้ติดคุกจริงมึงออกมาอธิบายกูด้วย มาอธิบายสังคม เออ อย่ามัวแต่สร้างประเด็นอย่ามัวแต่มโนอย่ามัวแต่สร้างเรื่องปั่นไปเรื่อยๆ นะเออ มึงอย่าคิดว่า พวกกูดูไม่ออกว่าคลิปตัดต่อหรือไม่ตัดต่อ แต่พวกกูก็เข้าไปดู เพื่ออยากรู้ความจริง ให้แน่ชัดว่ามึงอยู่แดนไหนกันแน่แต่ที่แน่ๆกูว่ามึงโดนจับ มึงโดนจับ มึงออกมาเย้ยวๆมึงอัดคลิปออกมาเย้ยวๆเพราะอะไรเพราะมึงมาหลอกลวง FC ข้างแคมมึงน่ะเออให้เชื่อว่ามึงไม่ได้ติดคุกว่ามึงเป็นคนสูงส่งมึงเป็นคนสูงส่งแล้วทำไมญาติมึงถึงขี่มอเตอร์ไซค์ไปเยี่ยมมึงล่ะ ฮะ ทำไมไม่ขี่รถที่มันหรูๆกว่านี้ ถ้าว่าเป็นผู้สูงส่งน่ะ เออ นี่โหขี่มอเตอร์ไซค์ บ้าหรือเปล่า มึงสูงส่งตรงไหนวะ <laughs> เออ นะคะ แล้วทีนี้ พอดี ไปอะไรนะดากดำไปเที่ยวอะไรนะไปดื่มแดกอะไรที่เรือสำราญนะกูว่าพวกมึงนี่สร้างเรื่องเป็นฉากๆเลยไม่มีใครเชื่อพวกมึงหรอกนอกจากพวกข้างแคม <laughs> นะคะแล้วก็ทีนี้ อย่าลืมไอ้แถ ไอ้พวย อย่าลืมเอาฟันปลอมไปคืน หมอปลาด้วย เออ มึงทุกวันนี้มึงมีตังค์มึงรวยแล้วแต่กูว่ามึงไม่มีความสุขเท่าไหร่หรอก เพราะก้าวเหยียบย่างเข้าไปในบ้านทุกอย่างคือของที่ได้มาจากคนเขาเวทนาเอ็นดูมึง โอเคบ้านมึงอาจจะได้มาจากการที่เขาเวทนาแต่หลังจากนั้น สมบัติที่มึงได้มาจากวันที่ได้รับการเวทนามันคือสมบัติได้จากการขอทาน มึงไม่มีความสุขลูกมึงก็ไม่มีความสุขหรอกโอเคกู ไม่แตะเด็กกูขอโทษเรื่องเด็กกูไม่ยุ่งแต่ว่า มึงไม่มีความสุขหรอก นะ คิดตรงไหนหยิบตรงไหนก็ของได้จากการขอทานมึงอย่ามาทำท่าโอ้ยนี่เลี้ยงยูทูบเบอร์ได้ตั้ง 40-50 คน อ้าวอันนั้นมันก็เรื่องของมึงนะ มึงจะเลี้ยงใครก็เรื่องของมึงเพราะพวกมึงมีผลประโยชน์ร่วมกันนี่กูไม่ขอว่า ยูทูบเบอร์ข้างกายมึงนะ เพราะกูรู้ว่าพวกมันก็ต้องทำมาหาแดกเหมือนกันนี่แหละหารายได้จาก YouTube หารายได้จากการถ่ายคลิปตรงโน้นตรงนี้อันนี้ไม่ว่ากัน เพราะทุกคนต้องทำเพื่อปากเพื่อท้องถึงแม้บางคนต้องออกมาปกป้องมึงเข้าข้างมึงเต๊ะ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 ทั้งที่เขาก็เห็นสันดานเลวมุมเลวของมึงแต่เขาก็เลือกที่จะไม่พูดถึงเพราะเขาเอาไว้ในใจถ้าวันหนึ่งยูทูบเบอร์กลุ่มนี้เอาสันดานของมึงในใจออกมาแฉกูว่ามึงก็จะแทบมุดแผ่นดินหนีเหมือนกันใช่ไหม เพราะว่าอะไรเพราะเขาเห็นมาหมดแล้วแต่ทุกวันนี้เขาอยู่กับมึงเพราะเพื่อเงินมึงอย่าคิดว่ายูทูบเบอร์ทุกคนที่อยู่กับมึงเขารักมึงนะ ปากก็ว่ารักรักรัก คนที่รักมันต้องสอนต้องเตือนแต่ไม่มีใครเตือนมึงเขามีแต่ยอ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 จนตอนนี้มึงไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีไงเพราะมึงบ้า บ้าที่เขายอมึงนั่น หลงตัวเองนะ คิดว่าตัวเองทำถูกทุกเรื่อง นะ แต่ทำบุญตรงนั้นแต่ทำบุญตรงนี้โอ้ยมึงทำบุญกูก็สาธุด้วยแต่มึงอย่าลืมนะทุกบาททุกสตางค์ที่มึงทำบุญ เป็นเงินที่คนอื่นให้มึงมาเพราะฉะนั้นคนที่จะได้บุญตรงนี้คือเจ้าของเงิน มึงจำไว้ คนที่ให้ตังค์มึงไปนั่นแหละคือคนที่จะได้บุญมึงได้แต่หน้า เข้าใจยัง กูไม่ได้ออกมาพูดแบบนี้หลายวันเพราะกูมัวแต่ไปไลฟ์อยู่พอไปไลฟ์เนี่ยมันจะจำไม่ได้นะพอพูดไปเดี๋ยวคนโน้นทักคนนี้ ก็เลยต้องมาอัดคลิป พูด มันจะได้ต่อเนื่อง นะ ส่วนดากดำก็มึงไลฟ์เมื่อไหร่มึงก็บอกกูด้วยกูจะเข้าไปดูมึงแต่น่าจะไม่ได้ไลฟ์อีกนานแหละดากดำน่ะ เพราะว่า พวกของดากดำเนี่ยฉลาดนะคะพวกของดากดำนี่ฉลาด เขารู้จักเอาตัวรอดนะคะแก๊ง18มงกุฎเนี่ยรู้จักเอาตัวรอดรู้จักใช้คำพูด รู้จักสร้างสถานการณ์เพื่อที่จะไม่ต้องไปรับผิดชอบไอ้ดากดำ นะคะนี่คือวิธีคิดของพวก18มงกุฎ คนดีๆเขาจะคิดแบบนี้ไม่ได้นะคะเขาจะต้องมีจิตเมตตาเพื่อเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนที่กำลังติดพันธนาการอยู่แต่พวกเขาเลือกที่จะออกมาปล่อยข่าวว่าไอ้ดากดำไม่ติดคุกไอ้ดากดำอยู่ต่างประเทศ พวกมึงนี่โคตรใจดำเลย อาศัยว่า แต่งเรื่องเสร็จแล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบ และไม่ต้องให้ FC ของไอ้ข้างแคมมาต่อว่าตำหนิอะไรก็แล้วแต่เพราะพวกมึงสร้างเรื่องไว้แล้วว่า คนที่อยู่ในคุกไม่ใช่ไอ้ดากดำ ช่างน่าเวทนายิ่งนัก นะ ถ้ามึงพูดว่าดากดำอยู่ในคุกพวกมึงก็ต้องไปรับผิดชอบไปช่วยประกันออกมานี่คือวิธีเอาตัวรอดของคนเลว นะพวกมึงจำไว้แต่ละตัวที่ออกมาเย้ยวๆมาช่วยกันด่าน่ะพวกมึงจะเจอชะตากรรมแบบนี้เมื่อมีคดีหมายศาลเข้ามา คนข้างหลังจะต้องใช้คำพูดว่าบ่แมนบ่ใช่บ่ใช่คนนั้นไม่ใช่พรรคพวกของเรา เขาจะใช้มุกนี้นะพวกมึงก็ระวังระวังหน่อยไปด่าใครไว้น่ะ ไอ้พวกที่มีคดีความเนี่ยให้ระวังตัวนะเพราะกลุ่มแก๊งของมึงเขาไม่มีทางมาช่วยมึงเพราะเขาเตรียมที่จะหันหลังให้ เหมือนดากดำไง เงินแค่300,000เห็นว่าวันที่สองวันแรกว่าประกันไม่ทันว่ามันค่ำใช่ไหม วันที่สองยังมีโอกาสกูนึกว่าแค่ค่ำ มันส่งตัวไม่ทันเพราะตรงกับวันอาทิตย์แต่วันที่สองมีโอกาสที่จะประกันตัวไอ้ดากดำแต่พวกมึงก็เลือกที่ไม่ทำแล้วมาบอกว่าเงินไม่พอเพราะหลักประกันแพงเกินถึง300,000ไม่จริงถ้าพวกมึงคิดจะช่วยเป็นล้านพวกมึงก็ช่วยมันได้ ดากดำน่ะเพราะพวกมึงมันมีตังเยอะ ได้ข่าวว่า FC ของพวกมึงอ่ะรวยทั้งนั้น แค่พวกมึงเอ่ยปากเขาก็ต้องช่วยมาหรือเฉพาะตัวกลุ่มแก๊ง18มงกุฎกูว่ารวยทุกตัว แค่ออกกันคนละ 5,000 คนละ100หรืออะไรก็แล้วแต่พวกมึงก็ช่วยดากดำได้แต่พวกมึงเลือกที่จะหันหลังให้ดากดำไม่ให้ความสำคัญกับดากดำปล่อยให้ดากดำเผชิญชะตากรรมโดยลำพัง นี่กูไม่ใช่เพื่อนดากดำนะแต่กูก็นึกสงสารมันกูมาดูดวงมันเมื่อวานกูไม่พูดแรงเพราะกูสงสารดากดำกูเป็นคนมีคุณธรรมกูไม่ซ้ำเติมใครถ้าทุกคนได้เข้าไปดูคลิปดูดวงดากดำนะ จะไม่พูดด้วยคำพูดที่แรงๆหรือแบบว่าสะใจอะไรจะพูดแบบซอฟๆพูดแบบเบาๆนั่นคือพี่ก็สงสารเขา ไม่ใช่พี่ไม่ใช่คนใจร้ายไม่ใช่คนใจดำ พี่มีคุณธรรมพอที่จะไม่เหยียบย่ำซ้ำเติมใครวันนี้ดากดำอยู่ในพันธนาการ แต่มีเพื่อนที่เป็นแก๊ง18มงกุฎทอดทิ้งเขา นะ พูดไปแล้วก็ อย่างว่าแหละเพราะพวกมึงมันไม่รักกันจริงไงมันไม่จริงใจให้ใครเพราะกูเห็นแล้วไอ้มุดช่องคลอดมันประกาศแล้วว่ามันจะไม่จริงใจกับใครทั้งนั้น เพราะการจริงใจมันแดกไม่ได้เพราะไอ้ปูช่องคลอดนะมันเป็นคนพูดกูจำได้อยู่ก็ไม่แปลกใจที่ดากดำถูกทอดทิ้งไม่มีใครเหลียวแลทุกคนล้วนแต่หันหลังให้ดากดำทั้งนั้น ก็คิดดูก็แล้วกันพวก FC หรือพวกแก๊ง18มงกุฎน่ะ ถ้ามึงก็มาฟังกูนะ พวกมึงอย่าเพลี่ยงพล้ำถ้าพวกมึงเพลี่ยงพล้ำเมื่อไหร่ ขบวนการแก๊งของมึงทั้งหมดอะพรรคพวกไอ้สายนอกสายในวงแหวนรอบนอกอะไร หรือไอ้แท้อะไรก็แต่ไม่มีทางช่วยพวกมึง เพราะมันพร้อมที่จะตัดสัมพันธ์ทันที การตัดสัมพันธ์ของมันตัดแบบนิ่มๆตัดอย่างฉลาดชาญฉลาด มันจะพูดคำว่าไม่โดนจับ เห็นไหม ไม่โดนจับแน่นอน แต่จริงๆแล้วโดน เพราะถ้าโดนพวกมึงก็จะโดนถล่มว่าทำไมไม่ไปช่วย พวกมึงนี่มันฉลาดแกมโกง แต่มึงไม่อาจฉลาดเหนือกฎแห่งกรรมหรอก วันนี้พวกมึงทอดทิ้งดากดำ พวกมึงทุกตัวก็จะโดนทอดทิ้งไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวเมื่อเจอคดีความจะไม่มีใครไปช่วย เพราะทุกคนไม่ช่วยเหลือกัน มันจะเป็นแบบนี้แหละ มันจะถูกตัดออกทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้น ทีนี้แก๊ง18มงกุฎก็จะเหลือแก๊งศูนย์มงกุฎ <laughs> นะคะ ทุกคนวันนี้คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน ดากดำอย่าลืมเปลี่ยนกางเกงในฝากถึงดากดำอย่าลืมเปลี่ยนกางเกงในนะดากดำนะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ในเรือนจำด้วย ทีหลังจะจับดากดำเนี่ยต้องตรวจช่องคลอดมันด้วย มันอาจจะเอาโทรศัพท์ซ่อนไว้ในช่องคลอดหรือช่วงล่างของมันก็ได้นะจ๊ะนะจ๊ะฝากให้คิด bye bye เจอกันคลิปต่อไป